สวัสดีครับวันนี้นะครับชัดเจนการเกษตรพามาแหล่งพันธุ์ข้าวจังหวัดชัยนาทครับวันนี้นะครับเราอยู่กันที่บริษัทขวัญข้าวปลูกครับ เดี๋ยวเราพามาดูนะครับเครื่องคัดแยกพันธุ์ข้าวนะครับของทางขวัญข้าวปลูกนะครับว่าเป็นยังไงกันครับ หลังจากที่เขาข้าวใส่แล้วปุ๊บก็จะไหลตัวท่อนี้นะครับแล้วก็ขึ้นไปข้างบนครับอันนี้นะครับจะเป็นเครื่องกรองสี่ชั้นนะครับ ตรงนี้ข้างบนเลยครับ จะเป็นท่อเบอร์สิบนะครับเขาจะคัดออกมาจะเป็นข้าวสารครับ เห็นไหมครับลักษณะของเขานะครับข้าวไม่เต็มข้าวสารนะครับจะออกตรงรูนี้นะครับ อันนี้นะครับจะเป็นท่อคัดเบอร์เก้าเขาจะคัดสิ่งเจือปนแล้วก็พวกที่เป็นข้าวหักข้าวแตกนะครับรับรองเลยครับว่าเครื่องจักรของเขานะครับมูลค่าหลายล้านเนี่ยสามารถคัดพันธุ์ข้าวได้อย่างมาตรฐานไม่มีสิ่งเจือปนแน่นอนครับหลังจากที่ท่อเบอร์เก้าเบอร์สิบนะครับคัดสิ่งเจือปนออกไปหมดแล้วเรามาดูนะครับว่าข้าวดีก็จะมาตรงนี้ หลังจากที่เข้าสู่เครื่องคัดร้อยแล้วนะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นพันธุ์ข้าวแบบนี้เลยนะครับที่เราสามารถเอาไปเพาะข้าวได้เลยนะครับปลูกได้เลยนะครับเม็ดจะเต็มนะครับทางบริษัทนะครับก็จะมาชั่งกิโลต่อเพื่อให้ได้ยี่สิบห้ากิโลเต็มนะครับและรับประกันได้เลยนะครับว่าทั้งกระสอบเนี่ยหนัก ยี่สิบห้า กิโลเต็มแน่นอนครับและทางขวัญข้าวปลูกนะครับการันตีการงอกไม่มีอีดีเด้งปนไม่มีวัชพืชหากมีหรือว่าไม่งอกนะครับการันตีเปลี่ยนคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับก็จะมีทั้ง เจ็ด เก้า แปด ห้า ห้า สี่ ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง แปด เก้า เก้า ห้า นะครับหอมปทุมก็มีมีครบทุกอย่างนะครับและโปรโมชั่นพิเศษครับสำหรับเขตพิษณุโลกนะครับครบ ยี่สิบ ลูกจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางแถมฮอร์โมนชัดเจนพัดอีกหนึ่งขวดครับมูลค่า สามร้อยห้าสิบ บาทฟรีและหากที่พี่สนใจนะครับกดทักข้อความนะครับชัดเจนการเกษตรได้ทุกช่องทางหรือโทร ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง เจ็ด สอง สอง หก หนึ่ง เก้า และหากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดติดตามชัดเจนการเกษตรเพื่อทราบความรู้ดีๆเกี่ยวกับการเกษตรขอบคุณมากครับ